สวัสดีครับวันนี้อเนกโซลาร์เซลล์นะครับมาแก้งานครับผม ที่อำเภอเอราวัณนะครับ ชุดใช้ตู้เย็นนะครับ ไม่รู้ว่าช่างคนก่อน <laughs> ต่อระบบยังไงใส่เป็นช่างมือใหม่นะครับ นี่ครับผมวันนี้ผมมาแก้งานให้เรียบร้อยนะครับ ตู้เย็นนะครับ ใช้ได้ ฮะเย็นนะครับผม ทีวี ไม่มีจานครับ <laughs> จานดาวเทียมนะครับผมพาไปดูข้างในครับ
ใส่เราเลย ได้ปะ
เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ
จะมาเสียบอยู่
นี่นะครับผม หนึ่งแบตเต็มนะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์ โหลดใช้ไปที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับยี่สิบแปดโวลต์ แดดแรงนะครับ สามร้อยสี่สิบสอง สามร้อยสามสิบสอง วัตต์นะครับจากแผงครับ พี วี นะครับตอนนี้ใช้งานตู้เย็นนะครับทีวีนะครับ ไม่รู้ว่าช่างคนก่อนต่อยังไงนะครับเพราะว่า ตามจริงชุดนี้ นะครับ ต่อ อนุกรมไม่ได้นะครับแต่ช่างคนก่อนต่ออนุกรมลงมาครับต่อแผงลงมาซึ่งโวลต์มันเกินห้าสิบโวลต์นะครับ มันจะอยู่โวลต์ลอยอยู่ที่แปดสิบกว่าโวลต์นะครับ ผมไปกดดูแล้วทีนี้ อ่า วัตต์มาแค่สามสิบวัตต์ แต่ตอนนี้ผม อ่า เดินระบบใหม่เรียบร้อยนะครับวัตต์มาที่สามร้อยกว่าวัตต์ใช้สองแผงนะครับ ถามว่าสองแผงพอไหมในวันครึ้มๆไม่พอนะครับ แนะนำเป็นสามแผงนะครับแนะนำเอาง่ายๆก็คือแนะนำวัตต์รวมเนี่ยอย่าให้ต่ำกว่าประมาณแปดร้อยวัตต์ครับ แล้วแบตก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ขึ้นกำลังจะดีเพราะว่าใช้โหลดหนักๆเนี่ยมันจะใช้สบายเย็นนะครับ ตอนนี้ใช้ได้เรียบร้อยครับผม ตู้เย็นกรณี สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมอเนกโซล่าเซลล์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ นะครับ Facebook นายอเนกโซล่าเซลล์นะครับ ตรงนี้เป็นไฟ หลอดนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม